สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบอ.บู๋ลั่นจะไม่ใส่ชุดนักเรียนก็ไม่ต้องใส่แต่1ชุดห้ามยกเลิกไม่งั้นลงถนนบอ.บู๋ บูรณิจฉ์ รัตนวิเชียรผู้สื่อข่าวสายกีฬาชื่อดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นชุดนักเรียนโดยได้ระบุว่ามีคนอยากให้ผมพูดถึงเรื่องของเครื่องแบบที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้จริงๆช่วงหลังก็ไม่อยากจะยุ่งนะเอาเป็นว่าใครอยากทำอะไรใครใครทำอะไรสะดวกแบบไหนก็เอาที่สะดวกที่สบายใจอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องไปโรงเรียนก็เท่านั้นเองใครไม่อยากใส่แต่เขาอยากให้ใส่มันขัดกันก็ต้องไปดูกันที่แน่ๆเนี่ยตอนผมเป็นเด็กจะใส่ไม่ใส่ก็เหมือนกันคือไม่ตั้งใจเรียนส่วนความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นนิรันดร์อยู่แล้วเราก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรเราก็ไม่ได้ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอะไรโลกมันหมุนรอบตัวเองทุกวันมันโคจรรอบดวงอาทิตย์เรื่องของการใส่ชุดนักเรียนวันหนึ่งมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้ามาเปลี่ยนถ้ามันต่อต้านถ้ามาไม่ใส่ชุดนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยกูไม่ยอม คืออยากจะเปลี่ยนแปลงชุดนักเรียนอยากจะใส่ชุดไปเวทอยากจะทำสีผมเอาเลยเรื่องของพวกมึงแต่ห้ามแตะต้องชุดนักศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดนักศึกษาหญิงห้ามยุ่งเพราะว่าเนี่ยแหละทีเด็ดของบ้านเราเขามีการสำรวจว่าเดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยไหนในโลกที่ยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่บ้างก็ดูหนังมาเยอะนะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใส่แต่ของไทยเนี่ยหลายที่เขาก็ไม่ได้บังคับให้ใส่ทุกวันแต่ผมมั่นใจว่ามันจำเป็นต้องมีไว้เพราะว่ามันได้ความรู้สึกมากเลยทีเดียวใครเปลี่ยนนะใครมาบอกเฮ้ยไม่ใส่ชุดนักศึกษาเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวลงถนนเลยประท้วงเลยยังไงชุดนักศึกษาต้องมีไว้เพราะมันได้อารมณ์และความรู้สึกขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ